แอบแซบนะครับกับเด็กในค่ายนะครับ เผยแชทนะครับเด็กเก่าในวงแฉยับนะครับถูกเนเงินเนี่ยแฟนเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับลวนลามหลังเวทีนะครับ มีเรื่องให้ดราม่ากันทุกวันนะครับสำหรับเนเงินและเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับทั้งปมน้องก้าวแล้วก็เรื่องเจนนี่ที่แบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวนะครับและล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมนะครับที่ผ่านมานะครับแฟนเพจกระตุกต่อมเผือกนะครับกับการแชร์คลิปของเจนนี่เนี่ยที่มีเจ้าหนี้บุกถึงบ้านเนี่ยแล้วก็เกือบมีปากมีเสียงกันนะครับซึ่งเธอก็กู้เงินไปถึง สองแสน บาทนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับแฟนหนุ่มก็คือเนเงินเนี่ยก็ออกมาปกป้องนะครับว่าเป็นคลิปเก่านะครับตอนนี้ใช้หนี้หมดไปแล้วนะครับแต่ล่าสุดนะครับตอนนี้นะครับเพจนะครับตลาดล่างอัปเกรดนะครับได้โพสต์ภาพแชทหนึ่งนะครับพร้อมกับระบุแคปชั่นว่านะครับ วิข่าวล่าสุดนะครับนางมั่วเด็กในวงนะครับหลังบ้านเขาบอกมาแบบนี้จริงไม่จริงติดตามกันต่อไปนะคะซึ่งต่างเดากันไปต่างๆนานานะครับว่าเนเงินเนี่ยแฟนของเจนนี่แน่นอนนะอันนี้เป็นข่าวที่ทางเพจนะครับตลาดล่างอัปเกรดเนี่ยเขามาลงแชทลับนะครับ และนี่คือแชทลับนะครับที่ทางเพจอ้างนะครับว่าหลุดออกมานะอันนี้เดี๋ยวแอดมินจะอ่านคร่าวๆให้ฟังนะครับก็ประมาณว่านะครับหนูเห็นพี่ที่เพจเขาลงเรื่องพี่จุดๆๆนะครับแล้วก็หนูเคยโดนค่ะแล้วก็ไดอะล็อกตอบกลับไปว่าเอาดีๆจริงเหรอ แล้วก็มีคนตอบกลับมาว่านะครับแต่หนูไม่รู้ว่าพี่เขาคิดอะไรหรือเปล่านะพี่เขามาลูบตัวหนูหลังเวทีค่ะแล้วชวนหนูออกไปข้างนอกไม่ให้พี่จุดๆๆรู้นะครับแต่หนูไม่กล้าหนูไม่รู้ว่าพี่จะพาหนูไปไหนนะครับอ่าแล้วน้องคนนั้นเนี่ยก็พูดบอกว่านะครับพี่มาส่องโปรไฟล์หนูดูได้นะคะหนูเคยอยู่วงเขามาก่อนนะครับ แล้วก็ตอบกลับไปว่านะครับเห็นแล้วค่ะ และเมื่อแชทลับนี้หลุดออกมานะครับก็มีคอมเมนต์ออกมามากมายนะสำหรับชาวเน็ตเนี่ยก็คอมเมนต์ว่านะครับเด็กในค่ายสวยจริงไม่มั่นหน้าเหมือนเจ้าของค่ายนะครับแล้วก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าน่าจะลองออกไปนะถ้าเมียจับได้มันจะได้ออกอัลบั้มเด็กมันยั่วนะครับเชื่อกูเถอะทรงนี้โทษเด็กแน่นอนนะนี่ก็เป็นคอมเมนต์นะซึ่งแต่ละคนก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันไปนะเชื่อได้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้นะเพราะว่ามันอาจจะเป็นแชทที่หลุดขึ้นมานี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันนะว่าข่าวนี้ก็มีมูลขึ้นมานะครับก็ก่อนจบคลิปนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์นี้ได้นะครับแล้วก็ใครอยากจะดูแชทเนี่ยก็สามารถดูได้นะเดี๋ยวแอดมินจะเลื่อนภาพให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับแชททั้งหมดนะครับก่อนจบคลิปนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งก็สามารถกดเพื่อรับฟังข่าวสารทางช่องของเราได้นะครับแล้วกลับมาพบกับการอัปเดตข่าวได้ที่นี่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ